เป็นความรักนะครับ ผม เป็นความรักที่ เด็กหญิงตัวเล็กๆนะครับ ผมกับพี่ช้างตัวใหญ่ๆนะครับ ดูสายตาช้างนะครับ ก็ไม่มีพิษมีภัยนะครับนะครับ ไม่รู้ว่าใจดีแค่ไหนนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บ้านพังคำหมื่นนะครับ ครอบครัวพังคำหมื่นของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาแอบถ่าย น้องเพรวาอีกเช่นเคยนะครับ น้องไม่ไปไหนนะครับ น้องก็เล่นขายของอยู่กับพี่ช้างนะครับ วันๆนะครับ นะครับเดี๋ยวเราแอบดูข้างเสานะครับ นี้ทำอะไรนะครับผมดู มีครกมีสากด้วยนะครับ เราแอบอยู่ข้างเสานะครับ ส่วนมากแพรวาจะผูกพันกับคำหมื่นมากกว่านะครับ เพราะว่าคำหมื่นเป็นช้างที่นิ่งแล้วก็นิสัยดีนะครับ จะเล่นขายของ แบบนี้นะครับ จะไม่ไปไหนครับวันๆจะเล่นอยู่คนเดียวแบบนี้นะครับผม เราก็ไว้ใจได้เลยช้างเรานะครับ แต่ว่าส่วนบัวตองนี้น้องจะ น้องจะรู้เลยนะครับ น้องจะไม่ค่อยเข้ามาใกล้ บัวตองเลยนะครับ เพราะบัวตองเป็นช้างที่ไม่นิ่งนะครับ แต่ว่าจะรู้ จะชอบ จะชอบคำหมื่นมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเอาไว้เลยนะครับ ตั้งกล้องรอ ว่าน้องจะทำอะไรกับ เจนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี รอดูนะครับว่าน้องจะ รอดูครับว่าน้องจะเล่นอะไรกับคำหมื่นนะครับ ผมจะตั้งกล้องเอาไว้ข้างๆเสานะครับ โดยที่น้องไม่รู้ตัวนะครับ น้องตัวเล็กกับพี่ช้างนะครับ ยอมรับ ในความรักความผูกพัน ของช้างทั้งสองเชือกนี้มากๆเลยนะครับ อยู่กับน้องได้ดีครับดูครับดูน้อง ป้อนที่ปากจีได้เลยนะครับ นี่ นะครับป้อนที่ปากก็ได้เลยนะครับ อามเจ๊ เก่งมากๆเลยนะครับช้างใจดีนะครับ เวลานี้จะรักนะครับผมจะรัก จะรักคำหมื่นมาก ว่าอยู่เกิดมาก็เจอเลยนะครับ จะชอบกอดชอบ เล่นกับคำหมื่นมากๆนะครับตามที่ผมได้ แอบถ่ายลงคลิปไปนะครับ เป็นความรักนะครับผม เป็นความรักที่ เด็กหญิงตัวเล็กๆนะครับผมกับพี่ช้างตัวใหญ่ๆนะครับ ดูสายตาช้างนะครับก็ไม่มีพิษมีภัยนะครับ สายตาช้างก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลยนะครับ น้องจะชอบเล่นขายของอยู่กับ เขาเรียกว่าแม่หมื่นแม่หมื่นนะครับเขาจะไม่เรียก เจหมื่นเจอะไรนะครับเขาจะเรียก แม่หมื่นนะครับ เขาอยู่ด้วยกันกันมาตั้งแต่เล็กจนโตนะครับน้องก็เจ็ดแปดขวบแล้วนะครับ นี่ครับ เล่นคนเดียวแบบนี้นะครับ ถึงเวลาทำเก็บขยะน้องก็จะเก็บขยะนะครับ ถึงเวลาเล่นก็เล่นนะครับ เวลารู้ด้วยนะครับเวลาช้างหิวน้ำ ดื่มน้ำนะครับ ไงบัวตอง บัวตองเป็นช้างที่ไม่นิ่งนะครับ ไม่นิ่ง น้องก็เลยกลัวนะครับ บัวตองน้อยใจบัวตองน้อยใจที่แพรวาไม่มาหานะครับพี่น้องไม่หา น้องมาหาแต่เจ๊ดูครับดูนะครับไม่รู้ว่าใจดีแค่ไหนนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่ครับความรักความผูกพันของเด็กหญิง กับพี่ช้างตัวใหญ่นะครับ น้องจะเล่นอยู่กันแบบนี้ครับผมคอเคลียร์กัน หยอกล้อกันไปทุกๆวันนะครับ ไม่รู้ว่ามีความรักผูกพันกันยังไงนะครับ พี่ใหญ่ก็ไม่ได้สนใจน้องเลยนะครับ โอ้ดูครับช้างก็ไม่ได้สนใจน้องนะครับ ช้างก็รักน้องนะครับน้องชอบเล่นเข้าไป นะครับชอบเข้าไปเล่นกับช้างนะครับดูนะครับ นี่คือเราไม่ได้ประมาทนะครับแต่ว่าช้างเราเชื่องจริงๆแล้วก็ดีจริงๆรักกันนะครับ ช้างรักน้องมากๆเลยน้องเป็นคนเอาหญ้าเอาอาหารให้ทุกวันนะครับ ตั้งแต่เกิดนะครับ น้องเกิดมาเจ็ดแปดขวบเราก็พามาอยู่กับคำหมื่นพาลอดท้องช้างนะครับ พาลอดท้องช้างลอดท้องเจ๊คำหมื่นเพื่อจะได้เลี้ยงง่ายๆตัวไวๆนะครับ เจ๊หมื่นโอ้ ดูน้องกอดขานิ่งเลยนะครับ นี่ครับเป็นภาพที่ผมนำเสนอนะครับ อยากให้ทุกท่านคนได้เห็นว่าช้างตัวโต ช้างตัวโตกับเด็กตัวเล็กก็สามารถเข้ากันได้นะครับ นี่นะครับ พี่ใหญ่นี่ใจดีจริงๆนะครับ ยอมรับว่าคำหมื่นเป็นช้างที่ใจดีมากๆเลยนะครับ น้องจะเล่นขายของเล่นไปเล่นมาก็จะเอาอ้อยเอาอะไรมาให้น้องเอามาให้พี่คำหมื่นกิน น้องก็จะไปขายของเหมือนเดิมนะครับ ดูแม่ค้าของเรานะครับ ไม่รู้ว่าได้อะไรนะครับ เล่นขายของกับพี่ๆช้างนะครับ สงสัยจะเป็นส้มตำแน่เลยนะครับ ดูลูกค้าหิวแล้วครับ ลูกค้าหิวแล้ว ดูครับลูกค้าหิวแล้ว ลูกค้าขอแล้วลูกค้ารอแล้วนะครับบอกว่าแม่ค้าช้ามากๆเลยนะครับ ลูกค้าหิวแล้ว บัวตองนี่ก็เป็นช้างที่ใจดีนะครับ แต่ว่าไม่นิ่งนะครับ ไม่นิ่ง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ นำเสนอนะครับ ผม ครอบครัวพังคำหมื่นของเราให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้รับชมนะครับ ช้างกับคนคนกับช้าง อยู่กัน แบบยังไงนะครับ เป็นช้างพังที่นิสัยดีมากๆนะครับ พังคำหมื่นนะครับ เด็กเล็กก็สามารถเข้าได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ